หนีออกไปไม่ได้ ระบบบ่นอยู่ข้างหู แต่เทียนหลิงไม่สนใจ ระบบพระเอกหนีออกจากที่นี่ได้อย่างไร ถ้าข้าจำไม่ผิดดูเหมือนจะอาศัยอาวุธวิเศษ ใช่แล้วแต่ครั้งแรกที่หนีออกไปก็ถูกจับกลับมา จากนั้นก็ถูกทำลายวรยุทธ์ งั้นตอนนี้ข้าต้องทำอย่างไร เทียนหลิงลุกจากหน้าต่างมานั่งที่เตียง ท่านอาจารย์ลงมือกับร่างกายข้า แค่นางต้องการ ตอนนี้ข้าก็ไม่ต่างอะไรกับปลาบนเขียง ปล่อยให้นางเชือดเฉือน เมื่อพูดประโยคนี้เทียนหลิงก็ถอนหายใจยาว ผิดพลาดตรงไหนกันแน่แปลกจริงๆระบบ สถานการณ์ของพระเอกตอนนี้ เป็นอย่างไรบ้าง ให้ข้าดูหน่อยนะ อ้อ โฮส พระเอกหลอมกระถางหลิวหลีสำเร็จแล้ว ตอนนี้ระดับพลังของพระเอก เรียกได้ว่าก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว มาถึงขั้นสร้างฐานช่วงต้นแล้ว สิ่งที่โฮสทำล้วนมีความหมาย อย่างน้อยเมื่อเทียบกับต้นฉบับ ระดับพลังของพระเอกก็พุ่งขึ้นถึง2ขั้นย่อย เมื่อเผชิญหน้ากับการให้กำลังใจของระบบ เทียนหลิงยังคงมีสีหน้าเศร้า ร้อย หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นพระเอกแข็งแกร่งขึ้นก็ดี แต่ความรู้สึกที่ถูกจำกัดอิสรภาพนี่มันอึดอัดจริงๆ เจ้าเข้าใจไหมระบบ โฮสถ้าข้าทำอะไรให้ท่านได้ ข้ายินดีจะทุ่มสุดตัว งั้นเจ้าก็ให้รางวัลข้าเพิ่มอีกสิเอ๊ะ โฮสไม่ใช่ว่าครั้งก่อน ข้าเพิ่งจะให้ของวิเศษระดับเทพแก่ท่านไปหรือ อ้อใช่แล้ว ยังไม่ได้ใช้เลยข้าลืมไป พูดจบเทียนหลิงก็เหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ รีบเปิดแหวนเก็บของ จากในมิติ เก็บของ ก็หยิบเสื้อชั้นในสีเขียวตัวหนึ่งออกมา ที่มีรูปแบบแปลกใหม่ เทียนหลิงรีบสวมมันทันที นี่คือเสื้อเกราะไร้บาดแผล เสื้อชั้นในสีเขียวที่เทียนหลิงกำลังสวมใส่อยู่ ก็คือหนึ่งในอุปกรณ์ที่ระบบ มอบให้เป็นรางวัลสำหรับมือใหม่ มีผลในการลดความเสียหายทางกายภาพ โฮส ท่านสวมสิ่งนี้ทำไม หรือว่าท่านยังคิดจะสู้กับชิงเยียนอีก ข้าสู้กับท่านอาจารย์ก็เท่ากับหาที่ตายไม่ใช่หรือ เพียงแต่รอให้ท่านอาจารย์กลับมา ถ้าข้าทำให้นางโกรธ เสื้อตัวนี้อาจจะช่วยรับความเสียหายให้ข้าได้บ้าง ก็ได้ อันที่จริงในรางวัลมือใหม่ของระบบ ยังมีของดีอีกมากมาย เพียงแต่เทียนหลิงยังไม่มีโอกาสได้ใช้ ดี ละโฮสข้าตรวจพบกลิ่นอายของชิงเยียนแล้ว เสียงของระบบเพิ่งจะสิ้นสุดลง ประตูห้องก็ถูกเปิดออกอย่างแรง หลิงเอ๋อเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ชิงเยียนสวมชุดนักพรตสีขาว ค่อยๆเดินมาข้างกายเทียนหลิง มองเขาที่กำลังงุนงงอย่างเงียบๆเมื่อเห็นว่าเทียนหลิงไม่มีปฏิกิริยาใดๆชิงเยียนก็สะบัดแขนเบาๆชามกระเบื้องเนื้อดีใบหนึ่ง ก็พลันปรากฏขึ้นตรงหน้าเทียนหลิง หลิงเอ๋อดื่มซะ ได้ยินดังนั้น เทียนหลิงจึงเหมือนจะมีปฏิกิริยา เขามองชามกระเบื้องที่ลอยอยู่ตรงหน้า ในดวงตาฉายแววตื่นตระหนก แต่ข้าทำผิดข้อห้ามอะไรไปหรือ ถึงกับจะหลอมข้าโดยตรงเลย ไม่ผิด สิ่งที่ชิงเยียนให้เทียนหลิงดื่ม ก็คือยาชนิดเดียวกับที่ในต้นฉบับ นำมาบังคับให้พระเอกดื่ม ของสิ่งนี้ชั่วร้ายอย่างยิ่ง สามารถละลายเส้นลมปราณของผู้บำเพ็ญเพียรได้ พร้อมกับค่อยๆยึดครองร่างกายของพวกเขา โดยไม่ส่งผลกระทบต่อการบำเพ็ญเพียร ดังนั้นเทียนหลิงจึงตื่นตระหนกเช่นนี้ นี่คือจุดจบ ของพระเอกในนิยายต้นฉบับ ถึงตาเขาวรยุทธ์ยังไม่ถูกทำลาย ก็จะถูกหลอมเป็นหุ่นเชิดโดยตรงแล้ว เทียนหลิงไม่เข้าใจจริงๆดังนั้นเขาจึงไม่ยอมดื่มสิ่งนี้เด็ดขาด ยอมตายดีกว่า หลิงเอ๋อ เจ้าไม่อยากดื่มหรือ เมื่อเห็นว่าเทียนหลิงยังคงไม่มีปฏิกิริยาใดๆ ชิงเยียนก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ได้ยินดังนั้น เทียนหลิงกำลังจะส่ายหัว ก็ไม่รู้ว่าชิงเยียนทำอะไร เขาก็สูญเสียการควบคุมร่างกายไป เทียนหลิงทำได้เพียงกระพริบตามองชิงเยียน ที่กดทับร่างของตน พร้อมกับยื่นชามกระเบื้องมาที่ริมฝีปากของเขา เมื่อยาในถ้วยถูกเทเข้ามาเรื่อยๆเนื่องจากสูญเสียการควบคุมร่างกาย เทียนหลิงจึงไม่สามารถกลืนลงไปได้ ชิงเยียนดูเหมือนจะเต ริยมการมาแล้ว เพียงเห็นนางก้มตัวลง ริมฝีปากแดงระเรื่อประกบลงบนริมฝีปากของเทียนหลิง พร้อมกับลิ้นเล็กๆสีชมพูที่รุกล้ำเข้ามา ในที่สุดเทียนหลิงก็กลืนยาในถ้วยลงไป ชิงเยียนทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งในชามกระเบื้องใบใหญ่ เหลือเพียงกากยาเล็กน้อย หลิงเอ๋อ เก่งมาก ชิงเยียนนั่งตัวตรงขึ้น มือซ้ายลูบไล้ใบหน้าของเทียนหลิงเบาๆในดวงตาเต็มไปด้วยความพึงพอใจ เก่งกับน้องสาวเจ้าสิ ถ้าข้าขยับตัวได้ใครจะไปดื่มของเล่นนี่กัน ในตอนนี้ เทียนหลิงนอกจากดวงตาที่กรอกไปมาได้ ส่วนอื่นๆของร่างกาย ล้วนไม่สามารถควบคุมได้ ในตอนนี้ เทียนหลิงนอกจากดวงตาที่กรอกไปมาได้ ส่วนอื่นๆของร่างกาย ล้วนไม่สามารถควบคุมได้ อาโฮส ชิงเยียนถึงกับใช้ปากป้อนยาให้ท่าน ระบบที่อยู่ข้างๆมาตลอด ยังคงรักษารูปลักษณ์มนุษย์ เป็นพยานในทุกสิ่งที่ชิงเยียน ทำกับเทียนหลิง เทียนหลิงได้แต่รู้สึกเงียบงันยิ่งขึ้น รอจนกระทั่งชิงเยียนเก็บชามกระเบื้องเข้าแหวนเก็บของ และลุกขึ้นยืน เทียนหลิงจึงได้กลับมาควบคุมร่างกายได้อีกครั้ง หลิงเอ๋อ ยาถ้วยเมื่อครู่สามารถช่วยเจ้าบำเพ็ญเพียรได้ เทียนหลิง ช่วยบำเพ็ญเพียรอีกแล้วเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะรู้เนื้อเรื่องต้นฉบับดี ข้าเกือบจะเชื่อแล้ว เมื่อเผชิญหน้ากับสายตาที่เงียบงันของเทียนหลิง ชิงเยียนหยุดไปชั่วครู่ จากนั้นก็พูดต่อ เจ้าจงบำเพ็ญเพียรอย่างขยันขันแข็ง รอจนกว่าเจ้าจะทะลวง แก่นทองคำสำเร็จอาจารย์จะพิจารณาให้อิสระแก่เจ้าบ้าง ได้ยินดังนั้น ดวงตาของเทียนหลิงก็สว่างวาบขึ้น แต่ในไม่ช้าก็กลับมืดมนลงอีกครั้ง พูดสะดูดี ถึงตอนนั้นจะปล่อยหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของท่านไม่ใช่หรือ คิดดังนั้นเทียนหลิงก็ยังคงเงียบต่อไป เมื่อเห็นว่าเทียนหลิงดูเหมือนจะเงียบตลอดไปเช่นนี้ รอยยิ้มบนใบหน้าของชิงเยียนก็ค่อยๆเย็นชาลง หลิงเอ๋อ เจ้าไม่ยอมเปิดปาก เป็นเพราะไม่พอใจกับการกระทำของอาจารย์ อย่างนั้นหรือ ท่านอาจารย์สิทธิ์ไม่กล้ามีความไม่พอใจใดๆ เมื่อสัมผัสได้ถึงปราณจิต ที่กดดันในอากาศค่อยๆ เพิ่มขึ้น ในที่สุดเทียนหลิงก็ยอมเปิดปาก แม่นยำเหลือเกิน คำพูดของชิงเยียน ช่างเข้ากับบุคลิกของนาง ในนิยายต้นฉบับจริงๆ เทพธิดายันเดเระต้องป่วยขนาดนี้ถึงจะใช่ เทียนหลิงทำได้เพียงยอมรับผิด หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นหลิงเอ๋อ พูดจบ ชิงเยียนก็ยังคงนั่งอยู่ข้างเตียง มองเทียนหลิงไม่ละสายตา ถูกสายตาของชิงเยียนจ้องมอง ทำให้เทียนหลิงรู้สึกประหม่าเล็กน้อย แต่เขาไม่รู้จริงๆว่าควรทำอย่างไรดี จนกระทั่งชิงเยียนเปิดปากอีกครั้ง หลิงเอ๋อเจ้าไม่บำเพ็ญเพียรหรือเจ้ายังรออะไรอยู่ ในตอนนี้เองเสียงของระบบก็ดังขึ้น โฮส อย่างไรเสียตอนนี้ก็ว่าง ลองทะลวงสู่ระดับแก่นทองคำดูไหม ภารกิจรางวัลแก่นทองคำชั้นเลิศของท่าน ยังไม่ได้มอบให้เลยนะ ก็ได้ บำเพ็ญเพียรก็บำเพ็ญเพียร ในใจรู้สึกจนปัญญา แต่ตอนนี้เทียนหลิงถูกชิงเยียนจับตามอง ก็ไม่มีอะไรให้ทำอีก ดังนั้นเขาจึงต้องนั่งขัดสมาธิบนเตียง เริ่มโคจรปราณจิตในร่างกาย เมื่อเห็นว่าเทียนหลิงเริ่มบำเพ็ญเพียรจริงๆ ชิงเยียนจึงถอนหายใจอย่างโล่งอก จากนั้นนางก็เหมือนกับเทียนหลิง นั่งอยู่ข้างเตียง เริ่มบำเพ็ญเพ นิยอนโดยตรง อาจารย์และศิษย์ต่างมีความคิดในใจ โคจรปราณจิตอย่างเงียบๆในห้องเดียวกัน บรรยากาศเช่นนี้ดำเนินต่อไป จนกระทั่งเทียนหลิงทะลวงสู่ระดับแก่นทองคำ จึงค่อยๆ เปลี่ยนไป ปราณจิตโคจรไปตามรอบ ตันเถียนของเทียนหลิงยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ยิ่งเข้าใกล้ประตูสู่ระดับแก่นทองคำ เหงื่อเย็นก็ไหลอาบทั่วร่างของเทียนหลิง คิ้วของเขาขมวดแน่น ดูท่า กระบวนการหลอมรวมแก่นทองคำนี้ไม่ง่ายเลย ชิงเยียนพิงหน้าต่าง วันนี้เป็นวันที่5แล้วที่เทียนหลิงปิดด่านบำเพ็ญเพียร นางสัมผัสได้ว่า เทีย นหลิงกำลังหลอมรวมแก่นทองคำ เตรียมทะลวงสู่ระดับแก่นทองคำ นางอยู่ที่นี่ก็เพื่อคอยคุ้มกันให้เทียนหลิง เพื่อไม่ให้เขาธาตุไฟเข้าแทรก โชคดีที่กระบวนการ ทะลวงจากขั้นสร้างฐานสู่ขั้นแก่นทองคำไม่ต้องผ่านอสนีบาตทันสวรรค์ แต่ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับเจตจำนงและพรสวรรค์ของ ผู้บำเพ็ญเพียร ชิงเยียนรู้ดีว่าศิษย์ของตนมี พรสวรรค์เป็นเลิศ แต่นางก็อดที่จะรู้สึกกระวนกระวายใจไม่ได้ อันที่จริง ลึกๆในใจกลับเต็มไปด้วยความคาดหวังมากกว่า ไม่ว่าเทียนหลิงจะหลอมรวมแก่นทองคำคุณภาพใดออกมา เพียงแค่เขาทะลวงสู่ระดับแก่นทองคำได้สำเร็จ นางก็จะสามารถ บำเพ็ญเพียรคู่กับเขาได้อย่างเปิดเผย เพียงแค่นางทำอย่างนุ่มนวลหน่อย นอกจากร่างกายของเท นิยนหลิงจะอ่อนแอลงเล็กน้อย ก็จะไม่มีผลข้างเคียงใดๆ เมื่อคิดถึงตรงนี้มุมปากของชิงเยี่ยนก็โค้งขึ้นเล็กน้อย ในดวงตาฉายประกายสีทอง เวลาผ่านไปทีละวินาทีณตันเถียนของเทียนหลิง ลูกกลมที่เปล่งแสงเจ็ดสี กำลังดูดซับปราณจิตในร่างกายของเขาไม่หยุด ยิ่งดูดซับ เทียนหลิง ก็ยิ่งต้องเร่งความเร็ว ในการดูดซับปราณจิตจากรอบๆ กระบวนการนี้ดำเนินไปเป็นเวลาหลายวัน ในที่สุด สวรรค์ก็ไม่ทอดทิ้งผู้มีความพยายามเพียงได้ยินเสียงเปราะ แก่นทองคำในตันเถียนของเทียนหลิง ก็พลันปริแตกออกเป็นรอยแยก แสงสว่างเจิดจ้าสาดส่องออกมาจากรอยแยกนั้น ส่องสว่างไปทั่วตันเถียน ยินดีด้วยโฮสหลอมรวมแก่นทองคำชั้นเลิศสำเร็จ เสียงของระบบดังขึ้นในหัวของเทียนหลิง แต่เขาไม่ได้สนใจแต่ยังคงโคจรปราณจิตต่อไป เพิ่งจะทะลวงสู่ระดับแก่นทองคำเขาต้องเสริมความแข็งแกร่งของระดับพลัง ในขณะเดียวกันชิงเยียนที่พิงหน้าต่าง ก็สัมผัสได้ถึงบารมีอันยิ่งใหญ่ ที่แผ่ออกมาจากร่างของเทียนหลิง เหนือหอจันทรากระจ่าง ปรากฏวงแหวนแสงสี ทองขึ้นกลางหมู่เมฆ เคลื่อนไหวไม่หยุด แผ่ปราณจิตที่อุดมสมบูรณ์ออกมา ปรากฏการประหลาดชิงเยียนกัดริมฝีปากเบาๆสายตายิ่งหลงไหล ชิงเยียนหลิงเอ๋อแก่นทองคำคุณภาพนี้ อาจารย์ต้องขอศึกษาอย่างละเอียด ไม่เพียงแต่ชิงเยียน ปรากฏการประหลาดที่หอจันทรากระจ่าง ก็ทำให้ทั้งสำนักกระบี่เหิงต้องให้ความสนใจ ศิษย์จำนวนมากต่างรับรู้ถึงความผิดปกตินี้ บนผาจวีหลิง ซื่อสิงที่กำลังบำเพ็ญเพียรอยู่กลางป่าไผ่พลันลืมตาขึ้น นางมองขึ้นไปบนฟ้า สัมผัสได้ถึงพลังที่ทำให้ผู้คนรู้สึกตื่นเต้น นั้น ศิษย์พี่ MY ฮอม N หรือว่าเป็นเพราะปิดด่านทะลวงสู่ระดับแก่นทองคำ น้ำเสียงของซื่อสิงแฝงความเศร้าเล็กน้อย ตั้งแต่กลับมาที่สำนักกระบี่เหิงหลังจากการจากลาครั้งนั้น เทียนหลิงก็เงียบหายไป เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว กว่า20วันแล้ว ใกล้จะถึงวันเข้าสู่แดนลับแล้ว ท่านอาจารย์บอกไว้เช่นนั้น แต่ซื่อสิง ก็ยังไม่มีข่าวคราวของเทียนหลิงเลย นางก็อยากจะไปหาเขา แต่กลับถูกใครบางคนขัดขวาง ทำได้เพียงฝึกฝนอย่างหนักทั้งวันทั้งคืนรอคอยอย่างเงียบๆยินดีด้วยศิษย์พี่ ซื่อสิงพูดเบาๆ ไปทางยอดเขาอย่างจริงใจ แล้วหลับตาลงบำเพ็ญเพียรต่อ นางอยากจะตามทันฝีเท้าของเทียนหลิง ผ่านไปอีก2 วัน เทียนหลิงเสริมความแข็งแกร่งของระดับพลังเสร็จสิ้น ค่อยๆลืมตาขึ้น หลิงเอ๋อ ยินดีด้วย ชิงเยียนที่นั่งอยู่ข้างเตียง ดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองเทียนหลิงเขม็ง ราวกับจะกลืนกิน เขาสัมผัสได้ถึงแก่นทองคำที่เปล่งประกาย เจิดจ้าในร่างกาย อารมณ์ของเทียนหลิงแม้จะสูญเสียอิสรภาพไป ก็ดีขึ้น ขอบคุณท่านอาจารย์ แม้จะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องขอบคุณ ในตอนนี้เขาถูกกักขังอยู่ แต่เทียนหลิงก็ยังกล่าวคำขอบคุณ อย่างไรเสียชิงเยียนก็ถือว่าได้คอยคุ้มกันให้เขา หลิงเอ๋อตอนนี้เจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง ท่านอาจารย์ หลังจากทะลวงสู่ระดับแก่นทองคำ ศิษย์สามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่า ปราณจิตในร่างกายอุดมสมบูรณ์ขึ้น แม้แต่ความแข็งแกร่งของร่างกายก็เพิ่มขึ้นมาก ตอนนี้เทียนหลิงพูดคุยกับชิงเยียน ราวกับเป็นอาจารย์และศิษย์ธรรมดาคู่หนึ่ง แน่นอนว่านี่เป็นในกรณีที่ เขาไม่ได้ถูกขังอยู่ในห้องนี้ ไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ ใช่แล้ว ว่าท่านอาจารย์ ท่านเคยบอกว่าหลังจากที่ข้าทะลวงสู่ระดับแก่นทองคำแล้วจะ ไม่รอให้เทียนหลิงพูดจบ บนใบหน้าที่งดงามของชิงเยียน ก็ปรากฏรอยยิ้มที่สดใส ราวกับแสงแดดที่อบอุ่นในฤดูหนาว แน่นอนหลิงเอ๋อตามข้ามา ลงจากเตียง เดินตามหลังชิงเยี่ยน ในใจของเทียนหลิง อันที่จริงยังคงรู้สึกกระวนกระวายใจเล็กน้อย จนกระทั่งออกจากห้อง ความกังวลในใจเขาก็ยังไม่คลายลง โฮสชิงเยียนก็ถือว่าพูดคำไหนคำนั้น ไม่ใช่ว่าปล่อยท่านออกมาแล้วหรือ ระบบบินอยู่ข้างๆ เทียนหลิงมองแผ่นหลังของชิงเยียน แล้วพูดขึ้น ยังไม่แน่หรอก ดูเหมือนจะปล่อยข้า แต่เพียงแค่นางต้องการ ข้าก็ยังขยับตัวไม่ได้ ดังนั้นรอดูไปก่อนว่านางจะทำอะไร ชิงเยียนพาเทียนหลิง ออกจากหอจันทรากระจ่าง บินตรงไปยังมุมหนึ่งของสำนักกระบี่เหิง บ้าเอ๋ย ระบบข้ามีลางสังหรณ์ไม่ดี มองทิศทางนี้สิ ท่านอาจารย์คงไม่ได้จะพาข้าไปที่ สะเชียนหลิง สะเชียนหลิงคือสถานที่ที่นางเอกในนิยายต้นฉบับ ใช้รักษาอาการบาดเจ็บหลังจากถูกทำลายวรยุทธ์ จนกระทั่งมาถึงหน้าเขตแดนแห่งหนึ่ง เทียนหลิง ในที่สุดก็แน่ใจในจุดประสงค์ของชิงเยียน เพราะในต้นฉบับ สะเชียนหลิงตั้งอยู่ภายในเขตแดนนี้ อันที่จริงก่อนหน้า นี้เทียนหลิงก็เคยมาที่นี่ แต่เขาไม่เคยเข้าไปข้างใน ตอนนี้ข้าวิ่งหนีทันไหม เทียนหลิงมองเขตแดนตรงหน้า ร้องให้ไม่ออก ช่างเถอะเผชิญหน้าอย่างกล้าหาญดีกว่า อย่างไรเสียท่านอาจารย์ก็คงไม่ทำลายวรยุทธ์ ของข้าโดยตรง อย่างไรเสียข้าก็เพิ่งจะทะลวงสู่ระดับแก่นทองคำ ถ้าจะลงมือก็คงลงมือไปนานแล้ว ถ้าชิงเยียนต้องการทำลายวรยุทธ์ของเขา ก็คงทำได้ตั้งแต่ตอนที่กักขังเขาใหม่ๆ แล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งที่เทียนหลิงยังไม่เข้าใจ นั่นคือยาถ้วยที่ชิงเยียนให้เขาดื่ม ก่อนที่จะทะลวงสู่ระดับแก่นทองคำ แต่เทียนหลิงมั่นใจ 100% ว่า นั่นคือยาที่ใช้หลอมหุ่นเชิด ดังนั้นตอนนี้เทียนหลิงก็ไม่ค่อยแน่ใจนัก ชิงเยียนเหมือนกับในต้นฉบับจริงๆ เป็นเทพธิดาคลั่งรักแบบป่วยๆ แต่สิ่งที่นางทำกับเทียนหะ ลิง กลับแตกต่างจากในต้นฉบับเล็กน้อย แต่อย่างน้อยในต้นฉบับ นางไม่ได้ให้โอกาสพระเอกเลยไม่สนใจว่าเขาจะบำเพ็ญเพียรหรือไม่ ขณะที่เทียนหลิงยังคงครุ่นคิด ชิงเยียนก็เปิดเขตแดนแล้ว นางเรียกเทียนหลิง เป็นสัญญาณให้เขาเข้าไปด้วยกัน เทียนหลิงกัดริมฝีปากเบาๆ ในที่สุดก็ยังคงเดินตามหลังชิงเยี่ยน เข้าไปในเสเชียนหลิง คนสองคนเดินไปตามทางเล็กๆในภูเขา จนกระทั่งถึงสนามที่แผ่ไอหมอกจางๆ จึงหยุดลง หลิงเอ๋อนี่คือเสเชียนหลิง ชิงเยียนเริ่มแนะนำสนาม สีเขียวใสดังหยกตรงหน้า แต่เทียนหลิงกลับรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย หลิงเอ๋อ เจ้ากำลังฟังอาจารย์พูดอยู่หรือไม่ ชิงเยียนพูดเสียงเย็น เทียนหลิงจึงได้สติกลับคืนมา แต่เมื่อเห็นชิงเยียนในตอนนี้ เขาก็เผลอหลบสายตา ท่านอาจารย์ศิษย์กำลังฟังอยู่ ชุดนักพรตบนร่างของชิงเยียนหลุดลุ่ยเล็กน้อย เผยให้เห็น ไหล่ขาวนวลราวกับหยก ผมสีขาวสยายอยู่ด้านหลัง ดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองเทียนหลิงเขม็ง เมื่อเห็นว่าหูทั้งสองข้างของเทียนหลิงแดงก่ำ อารมณ์ของชิงเยี่ยนก็ดีขึ้นเล็กน้อย จากนั้นก็ไม่สนใจว่าเทียนหลิงจะมองหรือไม่ นางก็ปลดสายรัดเอวด้วยตัวเอง เผยให้เห็นเรียวขาที่ยาวตรง ชิงเยียนก้าวเข้าไปในเสเชียนหลิงทีละ ก้าว ตามแต่ละก้าวของนาง ชุดนักพรตที่ประณีตก็ค่อยๆเลื่อนหลุดลง ผิวน้ำของเสเชียนหลิง สะท้อนภาพอันน่าหลงไหลของชิงเยียนในตอนนี้ นางดำลงไปเผยให้เห็นเพียงแผ่นหลังที่งดงามหลิงเอ๋ยยังลังเลไรอยู่อีกรีบลงมาสิ ได้ยินดังนั้นเทียนหลิงก็ทั้งงุนงงและอับอาย ท่านอาจารย์ทำไมข้าต้อง เทียนหลิงพูดตะกุกตะกัก เขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน พร้อมกันนั้นเขาก็คิดไม่หยุด ว่าชิงเยียนต้องการจะทำอะไรกันแน่ โฮสเขินอะไรกัน ระบบหยอกล้อ แต่ตอนนี้เทียนหลิงไม่อยากจะสนใจมัน หลิงเอ๋อ อาจารย์เคยบอกแล้ว หลังจากที่เจ้าทะลวงสู่ระดับแก่นทองคำจะให้ของขวัญแก่เจ้า เสียงของชิงเยียนพลันดังขึ้นข้างหู ไม่ทันให้เทียนหลิงได้ทันตั้งตัว เขาก็รู้สึกถึงแรงผลักอันแข็งแกร่งจากด้านหลัง เทียนหลิงไม่ทันระวัง ก็ล้มลงไปในสะเชียนหลิง ตูม เสียงเทียนหลิงตกลงไปในน้ำ น้ำในสะเชียนหลิงไม่ได้เย็นเลย กลับอบอุ่นเหมือนน้ำพุร้อน เสื้อผ้าของเทียนหลิงเปียกโชกในพริบตา โชคดีที่เขาตอบสนองทันเวลา โคจรปราณจิตในร่างกาย สร้างเกราะป้องกันรอบตัว จึงไม่เปียกโชก ตอนที่เขาตั้งใจจะกลับขึ้นฝั่ง ไออุ่นสายหนึ่งก็พุ่งเข้ามา ในตอนนี้ เกราะป้องกันปราณจิตก็แตกสลายทันทีน้ำในสระทำให้เทียนหลิงเปียกโชกไปทั้งตัว ในตอนนั้นเอง พลังอันกร้าวกระด้าง ก็ฉีกเสื้อผ้าบนร่างของเทียนหลิงออก เมื่อเห็นดังนั้น เทียนหลิงก็รีบเก็บเสื้อเกราะไร้บาดแผลเข้ามิติ เก็บของ หลิงเอ๋อ อย่าดิ้นรน เสียงที่โกรธเกรี้ยวของชิงเยี่ยน ดังเข้ามาในหัวของเทียนหลิง หลังจากนั้น เขาก็รู้สึกถึงอ้อมกอดที่อบอุ่น ในวินาทีนั้นร่างกายของเทียนหลิงก็แข็งทื่อ เขาไม่รู้จะทำอย่างไรดี สมองว่างเปล่า สะเชียนหลิงสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้ร่างกายของเจ้าได้ เจ้าเพียงแค่แช่อยู่ในนี้ จะไม่มีผลกระทบอื่นใด ชิงเยียนเพียงแค่กอดเทียนหลิงเบาๆ นอกจากนั้นก็ไม่มีการเคลื่อนไหวอื่นใด เป็นอย่างที่ชิงเยียนพูด เทียนหลิงดูดซับปราณจิตในสะเชียนหลิงไม่หยุด พร้อมกับเสริมความแข็งแกร่งของร่างกาย เวลาผ่านไปเช่นนี้จนกระทั่งฟ้ามืด ชิงเยียนจึงพาเทียนหลิงขึ้นฝั่ง เปลี่ยนเป็นชุดที่สะอาด ชิงเยียนพาเทียนหลิงออกจากสะเชียนหลิง จนกระทั่งสะเชียนหลิงลับสายตาไป เทียนหลิงจึงถอนหายใจอย่างโล่งอก โฮโฮโชคดีโชคดีแค่อาบน้ำพุร้อนเท่านั้น โฮสท่านยังจะแกล้งอีกอาบน้ำด้วยกันนะ ไปให้พ้น กลับมาถึงหน้าหอจันทรากระจ่าง รอให้เทียนหลิงและชิงเยียนลงพื้น เทียนหลิงก็พูดขึ้นก่อน ท่านอาจารย์ตอนนี้ข้ากลับได้หรือยัง กลับไปไหนชิงเยียนถามกลับ นางก้าวขึ้นไปผลักประตูหอจันทรากระจ่าง จากนั้นเทียนหลิงก็รู้สึกว่าหน้ามืด ไม่ทันได้ตั้งสติ ก็ถูกพามายังห้องที่คุ้นเคย ในตอนนี้ ฟ้ามืดสนิทแล้ว ในห้องมีเพียงตะเกียงสองดวงที่ส่องแสงริบหรี่ เทียนหลิงหลิงเอ๋อ ซาเชียนหลิงได้เสริมความแข็งแกร่งให้ร่างกายของเจ้าแล้ว ของขวัญที่อาจารย์จะให้เจ้าก็เตรียมไว้พร้อมแล้ว เทียนหลิงถูกผลักล้มลงบนเตียง ชุดที่เพิ่งเปลี่ยนเสร็จก็ถูกฉีกขาดทันที ชิงเยียน เจ้าอย่าคิดว่าอาจารย์พาเจ้าไปซาเชียนหลิ งะ เพียงเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของร่างกายนะ ถึงขนาดนี้แล้วต่อให้เทียนหลิงจะโง่แค่ไหน ก็เข้าใจดีว่าชิงเยียนต้องการจะทำอะไร บ้าเอ้ยระบบหรือว่าข้ากำลังจะถูกข่มขืน ดูท่าจะเป็นเช่นนั้น ระบบ มองสายตาที่บ้าคลั่งและร้อนแรงของชิงเยียน ตอบตามความจริง ไม่ผิดหลังจากกักขังคนที่รักแล้ว สิ่งที่คนป่วย ชอบทำที่สุดคืออะไร ไม่ใช่การบำเพ็ญเพียรคู่หรอกหรือ ใต้แสงตะเกียงริบหรี่ เทียนหลิงสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ดวงตาของชิงเยียนกลายเป็นรูปหัวใจ โฮสดูท่าชิงเยียนจะอดทนมานานแล้ว จะทนได้หรือไม่ ก็ต้องดูว่าร่างกายของโฮสดีพอหรือไม่ พูดจบระบบก็กลายเป็นลำแสง พุ่งเข้าไปในหัวของเทียนหลิง ดีล่ะ โฮส ฉากบำเพ็ญเพียรคู่ข้าจะไม่ดูไม่ดีหรอก หลังจากนั้นระบบก็เงียบไป เหลือเพียง เทียนหลิงคนเดียวที่ต้องเผชิญหน้ากับชิงเยียนที่ใกล้จะ บ้าคลั่ง หลิงเอ๋อนี่เป็นครั้งแรกที่อาจารย์บำเพ็ญเพียรคู่ ดังนั้นท่าทางอาจจะหยาบกระด้างไปบ้าง ขณะพูดชิงเยียนก็ค่อยๆถอดเสื้อผ้าออก เดี๋ยว ท่านอาจารย์ การบำเพ็ญเพียรคู่เป็นเรื่องที่เกินเลยไปศิษย์ไม่ต้องการ ไม่รอให้เทียนหลิงพูดจบ ชิงเยียนก็ก้มตัวลงเล็กน้อย นิ้วชี้ขวาวางเบาๆบนริมฝีปากของเทียนหลิง ขัดขวางคำพูดที่เขาจะพูด ไม่ต้องพูดมากหลิงเอ๋อ ไม่ว่าเจ้าจะยอมหรือไม่ อาจารย์ก็จะทำ นี่คือการลงโทษสำหรับเจ้า เจ้าปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหม เสียงเพิ่งจะสิ้นสุดร่างกายของเทียนหลิงก็เปลี่ยนไป เขาสูญเสียการควบคุมร่างกายทันที แต่หลิงเอ๋ออาจารย์รอคอยวันนี้มานานแล้ว อาจารย์จะพยายามเบาๆ พูดจบแสงไฟในห้องก็ดับวูบ เหลือเพียงอุณหภูมิที่ร้อนแรง หลิงเอ๋อ เจ้าชอบของขวัญชิ้นนี้ไหม คืนวสันต์อันยาวนาน กระบวนการทั้งหมดกินเวลานานถึง3 วัน หลิงเอ๋อเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป นี่คือประโยคสุดท้ายที่เทียนหลิงได้ยิน ก่อนที่จะหมดสติไปโดยสมบูรณ์ ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ เทียนหลิงก็ลืมตาขึ้นอย่างงัวเงีย ในวินาทีที่สติกลับคืนมา เขาก็รู้สึกได้อย่างชัดเจน ถึงความเจ็บปวดที่เอวเป็นระลอกระลอก ลุกขึ้นนั่ง เทียนหลิงสูดหายใจเข้าลึกๆเผลอกุมเอวของตน แย่แล้ว แย่แล้ว ปากพึมพำไม่หยุด เทียนหลิงมองไปรอบๆยืนยันว่าในห้อง มีเพียงเขาคนเดียวจึงถอนหายใจอย่างโล่งอก เขาหวังว่าความทรงจำสุดท้ายในหัวจะเป็นเพียงความฝัน แต่ห้อง ที่รกรุงรังเตือนเขาว่าทุกอย่างเป็นความจริง หรือว่าข้ายังหนีไม่พ้นเนื้อเรื่องนี้ เทียนหลิงกุมหน้านั่งเงียบๆบนเตียง สายตาเหม่อลอย ร่างกายแข็งทื่อ เหมือนไม่ยอมรับความจริง ครั้งนี้ดีเลย พระเอกไม่เป็นอะไรจริงๆ ข้ากลับได้รับการปฏิบัติที่พระเอกควรจะได้รับ เทียนหลิงพึมพำอย่างสิ้นหวัง ข้าเป็นแค่คนผ่านทางเท่านั้นเอง เมื่อเผชิญหน้ากับความโกรธและความสิ้นหวังของเทียนหลิง ระบบก็กลายร่างเป็นมนุษย์นั่งอยู่ข้างๆเขา ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกโฮส ตอนนี้ความสนใจทั้งหมดของชิงเยียน อยู่ที่ท่าน นี่ก็เป็นเรื่องดีนะ เรื่องดีบ้าอะไร ตอนนี้ข้าออกจากห้องนี้ยังไม่ได้เลย สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดคือถูกท่านอาจารย์ขังไว้ที่นี่ ตลอดไป กลายเป็นเครื่องมือระบายความใคร่ของนาง ข้ายังจะช่วยพระเอกอะไรได้อีก ตัวข้าเองยังเอาตา ว่าไม่รอดเลย เมื่อเห็นเทียนหลิงตื่นเต้น ระบบทำได้เพียงปลอบเสียงเบา นั่นก็เป็นแค่สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเองเผื่อว่า ชิงเยียนสำนึกผิดแล้วปล่อยท่านไปล่ะ ระบบเจ้าพูดประโยคนี้แล้วเจ้าเชื่อไหม อันนี้ก็ช่วยไม่ได้จริงๆ อย่างไรเสียพระเอกก็ยังอยู่ในเนื้อเรื่อง ที่สำนักกระบี่เหิง โฮส ท่านต้องรออยู่ที่นี่ ได้ยินดังนั้นเทียนหลิงก็ถอนหายใจยาว ระบบเจ้าพูดมาสิ ตอนนั้นที่เจ้าบอกให้ข้าช่วยพระเอก หลีกเลี่ยงเนื้อเรื่องห้องมืด เพื่อให้ข้าตกอยู่ในสถานการณ์นี้หรือ ให้ข้ารับโทษแทนพระเอก ก็ไม่เชิง จุดประสงค์ของภารกิจที่ระบบมอบให้มีเพียงข้อเดียว นั่นคือเพื่อให้โฮส ท่าน ส่งผลกระทบต่อการที่ พระเอกจะได้พบกับเหล่านางเอก หรือส่งผลกระทบต่อสิ่งที่ เหล่านางเอกทำกับพระเอก สรุปคือ ไม่สามารถปล่อยให้เหล่านางเอกพอใจพระเอกได้ ช่างเถอะช่างเถอะ ได้แล้ว อย่างน้อยข้าก็ยังสามารถบำเพ็ญเพียรได้ตามปกติ ในร่างกายยังมีแก่นทองคำชั้นเลิศ ข้างกายยังมีของวิเศษระดับเทพ แม้ว่าท่านอาจารย์จะเริ่มให้ข้ากินยาแล้ว ต้องการหลอมข้าเป็นหุ่นเชิด แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก น้ำเสียงของเทียนหลิงเต็มไปด้วยความจนใจ ตอนนี้เขาไม่มีอำนาจต่อรองใดๆ ถึงขั้นที่เพียงแค่ชิงเยียนต้องการ ระ เขาแม้แต่ร่างกายของตนเองก็